สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมและในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาฟาร์มด้วยปืนลูกซองครับผมหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราลงตัวเปล่าไปตัวเปล่าก็คือแบบตัวเปล่าจริง ๆ เลยนะครับผมดูซิว่าลูกซองสำหรับเกมนี้เนี่ยประสิทธิภาพมันจะเป็นขนาดไหนนี่ครับผมใช้งานได้ดีหรือเปล่า ลูกซองที่ผมจะมาเล่นนะครับนั่นก็คือ M870 กระบอกนี้เลยสำหรับของแต่ง M870 เนี่ยผมจะแต่งประมาณนี้เลยนะครับผมหลักๆเนี่ยที่เราต้องใช้เลยคือ magazine เว้ยเดี๋ยวผมให้ดูแบบว่าไม่แต่งก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนี่ก็คือแบบไม่แต่งนะฮะเอาไปลอง training ดูและนี่ก็คือหน้าตาของลูกซอง M870 ในเกม Delta Force นะครับผมตอนเช็คก็จะเป็นประมาณนี้ โคตรเท่แอนิเมชันอย่างเยอะ มาลองยิงกันดูครับผม โอ้ถือว่าเอาเรื่อง feel การยิงเต็ม 10 ผมให้ 7 มันดูสะใจดีอ่ะปุ้ม ปุ้มว้าวแต่สำหรับปืนลูกซองเนี่ยตอน reload มันค่อนข้างนานครับผม 1เนี่ยเห็นไหมมันจะใส่กระสุนแบบว่า ทีละเม็ดทีละเม็ดอะไรแบบนี้ ซึ่งมันใช้เวลานานเว้ยแต่ว่ามันมีของแต่งอยู่1ชิ้นนะครับที่สามารถทำให้ reload กระสุนได้ไวมากๆ นั่นก็คือ magazine ตรงนี้เลยอันละ10,000กว่าบาทซื้อใส่เลย พอซื้อใส่แล้วนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้ ปึ๊บลูกหมด ปึ๊บ เรียบร้อยครับ จบทำให้การ reload ของเรานะครับผมไม่ช้าอีกต่อไปแป๊บเดียวเท่านั้น ส่วนของแต่งที่เหลือเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ใส่ red dot ตัวละ 20,000 คันชักก็แต่งตัวที่มันมีอยู่นั่นแหละ <laughs> ใส่ grip ตัวนี้เข้าไปเป็นของเขียวนะครับ ราคา 3,000 กว่าบาทเพิ่ม น่าจะเป็น status การขึ้น scope ไวบวก 2 แต่จะขยับเป็นตัวนี้ก็ได้แต่ราคา 12,000บวก 4 งั้นเอาตัวนี้ธรรมดาพอนะครับ มันเป็นแค่ลูกซอง พอแต่งรวมๆแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนกระสุนเนี่ยผมยังอ่านไม่ค่อยออก แต่จากที่เดาๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเจาะ 3 ลูกปลาย ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นเจาะ0ลูกปลายเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเจาะ4 slug ก็ลูกนัดเดียว ลองดูลองโหลดดู โหมดธรรมดาส่วนใหญ่เราจะเจอพวกคนใส่เกราะ3มาเล่นใช่ไหมเดี๋ยวเราลองกับบอทเกราะ3กันดูเลยแล้วกัน เป็นเกราะฟ้าตัวนี้เลยนะครับ ระยะก็0นี่เลย AP slug นะครับผม ปุ้ง reset ค่าคะแนน เรามาดูกันนะฮะว่า damage ต่อนัดเนี่ยเท่าไหร่ เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องซ้ายมือด้านบนก่อนนะครับผม ตามที่ผมเข้าใจเนี่ยก็คือ damage ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น damage ที่เข้าเนื้อ ส่วน damage ด้านขวานะครับมันจะเป็น damage ที่เข้าเกราะ ซึ่งเกราะตัวนี้เนี่ยมีความคงทนอยู่ที่ 60 หน่วย เราจะต้องยิงให้มันทะลุเกราะนะครับผมด้านขวาเนี่ยต้องเกิน 60 ปุ้ง56 ครับ ส่วนเข้าเนื้อไป 55 อีกนิดหนึ่งน่าจะร่วงแน่นอนปุ้งเรียบร้อยครับ ก็คือเห็นไหมว่าค่าเกราะเนี่ย 60 ที่เหลือก็คือเข้าเลือด 127 เน้นๆ slug AP เจาะเกราะ 3 2 เม็ดครับผม แต่ที่ยากไปกว่านั้นก็คือการยิงเพราะว่ามันเป็นลูกนัดเดียวไง ผมว่ามันค่อนข้างยากนิดนึงลองกับหัวครับผม ปุ้งโอ้เม็ดเดียวหลับลองอีกกระสุนหนึ่งนั่นก็คือกระสุนลูกปลายนะครับผมเป็นกระสุนเลเวล3ขอลองหน่อย รี damage ปุ้ง โอ้โหเม็ดเดียวเกาะแตกคนดูความคงทนเกราะนี้อยู่ที่60เม็ดเดียวเท่านั้นเกราะละเอียดแต่มันต้องเข้าจังๆไง damage เข้าเนื้อไป77อันนี้แค่สะกิดก็ตายแล้วมั้ง โอ้โหนั่นไงแรงจัดขออีกทีปุ้ม ปุ้มเรียบร้อยครับอันนี้คือกรณีโดนจังๆนะฮะเอาเป็นว่ามาดูกันนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะสามารถเล่นลูกซองกระบอกนี้แล้วรอดได้หรือเปล่าในโหมดธรรมดา map Zero Dam นะครับมันก็ไม่ได้ง่ายนะ <laughs> จะเจออะไรดีๆหรือเปล่าเอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับเกม Delta Force เนี่ยก็ใกล้จะเปิดทดสอบให้เล่นกันแล้วนะครับในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ตอนนี้ก็วันที่ 12 แล้ววันนี้ผมทำคลิปดูเหมือนว่ามันจะจำกัดโซนด้วยนะครับผมยังไงก็ให้ดูรายละเอียดกันอีกทีนะครับไปพร้อมแล้วไฟมาอยากลุยแล้วสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Delta Force ราคาถูกนี่เลยครับ ZGoldTH แต่ในเวอร์ชันที่สามารถเติมได้ตอนนี้เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันของ PC เซิร์ฟ Steam นะครับผมวิธีการเติมก็ง่ายๆครับเพียงแค่กดเข้าลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปแล้วก็เลือกไปที่เกม Delta Force ที่เหลือก็ทำตามขั้นตอนเลยครับใส่ UID เลือกแพ็กเกจที่จะเติมแล้วก็มาสุดท้ายครับเลือกช่องทางชำระเงินเพียงเท่านี้ครับก็สามารถเติม Delta Force ที่ถูกกว่าเติมเองได้แล้วอย่าลืมนะครับมองหาร้านที่เติมถูกกว่าเติมเอง ZGoldTH อย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับ และสำหรับตัวละครในคลิปนี้ที่ผมจะเอามาเล่นนะครับนั่นก็คือ D-Wolf สำหรับในรอบนี้เนี่ยจะลงตัวเปล่าแบบไม่พึ่งยาไม่ได้เลยครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่ใช่หมอเหมือนคลิปที่แล้วหลักๆที่ต้องเล่น D-Wolf เนี่ยก็เพราะว่าตัวมันเนี่ยมีสไลด์ครับผมจะลองเอามา combo กับลูกซองดูเรื่อง skill ระเบิด skill ควันอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะเฉยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง skill ได้ไม่เยอะมันอ่านไม่ออกนะครับถ้าเกิดอยากอ่านเนี่ยต้องไปอ่านในหน้าเว็บตรงนี้นะครับผมโอ้โหแล้วบอกเลยว่ามีรายละเอียดครบทุกตัวถ้าเกิดอยากรู้ตัวละครอะไรเนี่ยน่าจะเป็นวันอยู่ <laughs> เอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยไม่ต้องอะไรมากครับขอของแดงสัก1ชิ้นแล้วกันนะครับโอ้โหจุดเกิดเราใกล้ high loot มากๆแล้วเกิดมุมขวาบนอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราวิ่งเข้า high เลยไปเปิดเซฟคิงกันมาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะได้อะไรดีๆหรือเปล่าในเซฟนี้แต่ก็อาจจะมีคนอื่นด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าเพิ่งวางใจว่าผมจะได้เปิดเซฟ 100% ละกัน มาเปิดเสียงเกม let's go กระสุนไหนขอลองเช็คนะเรามี2เกรดนะครับนั่นก็คือกระสุนเจาะ3ที่เรา training แล้วก็กระสุนธรรมดานะครับเอาไว้ยิง bot วิ่งกันเลยครับผม D-Wolf สามารถสไลด์ได้อย่างนี้โอเคสไลด์กระโดดสไลด์กระโดดโอ้ยคิดถึงอีกเกมเลยว่ะนี่โอ้เกมที่มันปิดไปอ่ะ <laughs> แล้วตอนนี้ยิ่งถือลูกซองด้วยนะโอ้ยิ่งใช่เลยคนดูอุ้ยเหมือนด้านหลังจะมีคนมาหรือเปล่า แต่ไม่สนครับฟาร์มก่อน safe อีก40 เมตรเท่านั้นโอ้ย โอ้ยด้านหน้ามา มีคนเข้ามาแล้วคนดู เหมือนว่าเราจะไวสุดปะอันน่า ปึ๊บ safe อยู่ห้องนี้ครับผมเปิดประตูไป ปิดประตูเฮ้ยผมปิดประตูได้ป่าวะ ปิดประตู แล้วก็เนียนๆอยู่ในห้องนี้ได้ปะได้เปล่าไม่รู้แต่ลองดูครับคนดู เปิดเซฟก่อนตอนแรกจะเนียนแต่ว่า อดใจไม่ไหวขอลุ้นของในเซฟก่อน มีเสียงปืนมาแล้วโอ้โหเกลือ ของม่วงครับยังดียังดียังดีเซฟนี้ ของฟ้าอย่าเพิ่งเก็บเราต้องนิ่งไว้ครับคนดูเราเป็นเพียงแค่ลูกซองตอนที่เรา training เนี่ยเราต้องยิงเข้าจังๆมันถึงจะแรงถูกไหม เราต้องนิ่งไว้เว้ยไม่รู้จะยิงโดนหรือเปล่าด้วยเนี่ยไม่ได้เปิดช่วยเล็งอีกต่างหากอันนี้น่าจะเปิดช่วยเล็งนะเฮ้ยผมโดนสแกนไม่นะพี่ชายไอตัวผู้หญิงมันสแกนผมอีกแล้วอ่ะก็คือถ้าเกิดเขามาห้องนี้คือผมเป็นทางตันเลยอ่ะอุ๊ยกาเอ้ยช่วยโอ้โหราคา 60,000 ถือว่าตายได้ละ <laughs> เราลงแค่ลูกซองไงเราคุ้มแล้วตอนเนี้ยแต่ถ้าไม่ตายมันก็ดีกว่าไงขอออกร้านสักเกมมันจะเป็นไปได้เปล่าว่าลูกซองเก็บ3เนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเป็นหนูท่อในห้องนี้ก่อนสักพักละกันนะครับไม่อยากเดินไปไหนละดักคนในห้องนี้แหละเดี๋ยวต้องมีคนมาหิว safe มาเช็ค safe บ้างแหละยาวๆครับคนดู
2 minutes later.
มันจะมีใครวิ่งมาในห้องนี้หรือเปล่าวะแบบมันดูเงียบเงียบเงียบมากเลยว่ะผมว่าจะเป็นหนูท่อในห้องนี้ซะหน่อยแต่ว่ามันเงียบเกินไปข้างล่างเนี่ยเหมือนจะเป็นบอทหมดเลยนะครับเดินเปิดประตูไปทั่วเลยเอาไงดีวะหรือว่าเราจะเล่นแบบวิ่งบู๊เลยดีกว่าคนดูซึ่ง skill ของ D-Wolf เนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับการที่เรากด skill ultimate น่ะไอที่เป็นรูปขาวิ่งสีแดงๆอ่ะมันจะทำการ วิ่งไวนะครับวิ่งไวแล้วก็เพิ่ม stamina ให้เรา นิดนึง ด้านหน้ามีเสียงปืน แล้วก็ทุกครั้งที่เรากดแล้วเราฆ่าได้มันจะฮิวเลือดเอาเลย1 เม็ดอู้หลับ <laughs> อู้หลับเลยเหรอ โอ้ สไลด์ได้สไลด์ได้ปกติไหนลองฆ่าดิมันจะเพิ่มมากี่วิโอ้ ก็ไม่เห็นเพิ่มนี่หว่า ไม่รู้ว่าเขามีเพื่อนหรือเปล่านะครับ ด้านล่างอุ้ยเกือบตกเฮ้ยเกือบตกใครวะใครยิงอ่ะ โอ้โหบอทคนดู เม็ดเดียวหลับเลย <laughs> ตัวนี้ผมไม่รู้นะครับว่าเพื่อนเขาอยู่ไหนเดี๋ยวเราปิดประตูก่อนปิดประตูให้หมด แล้วก็ตัวนี้ตอนนี้ตัวเขายังเป็นศพอยู่นะแสดงว่าเขามีเพื่อนครับคนดู เอาศพของเพื่อนเขาเข้ามุมก่อน ปึ๊บ ฟาร์มครับโอ้โห กีกี้มาก AKS 74U ส่วนกระสุนได้กระสุน3มาก็ยังโอเคอยู่ ในกระเป๋าก็ แน่นๆครับเหมือนจะพอมีของอยู่พอสมควร ซ่อมเกราะซ่อมหมวกเต็มไปหมดโอ้โหที่เหลือก็เป็นยาทั้งนั้นเลยว่ะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่แต่ว่าเขามีเพื่อนแน่นอน แต่จากที่ผมทำคลิปที่แล้วลงเนี่ยมีคนดูคอมเมนต์บอกมานะครับว่าเกมนี้มันไม่มีบอทแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเนี่ยไอแบบเนี้ยมันคือบอทหรือเปล่าที่มันเป็น bot player ครับบอทผู้เล่นอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์ไงถ้ามันมี bot player ก็โอเคเราจะได้รู้ว่าที่เรายิงไปมันคือบอท นี่ไงเสียงข้างๆเราหรือเปล่า สไลด์ สไลด์ปุ๊บปุ๊บ ปุ้ง ปุ้งโอ้เต็มเต็มหลับ ใช่เหรอวะมันคือคนจริงเหรอ ทำไมยิงระยะงี้มันยังหลับอีกวะคนดูโคตรไกลเลยนะเสียงด้านบนอุ้ยเกาะม่วง เฮ้ยใช่เหรอวะมีปืนสองกระบอกอย่างนี้เลยดิเฮ้ย บอทโอเคด้านบนคือเสียงอะไรเราไปเคลียร์ก่อน สไลด์ปึ๊บสไลด์ปั๊บปั๊บ ด้านบนมีเสียงอุ้ย สไลด์ บงบงบง สไลด์หนี สไลด์หนีไม่ว่าลงชั้นล่างเลยครับเรา ลงหนี หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้ ยปืนไฟไอ้เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอาปืนไฟ ดับไฟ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  ดีวูฟวิ่ง มันน็อกกันมันชุบกันอยู่ข้างบนไม่เป็นไรเราหนีก่อนเราหนีก่อนเรา safe เรา safe ข้างบนมีน่าจะตีหนึ่งเลยแต่เราเป็นลูกซองอย่างที่เราตั้งใจไว้คือค่อยๆเล่นนะครับไม่รีบ เขาน็อกกันตัวหนึ่งโอ้เขาชุบกันว่ะคนดูแสดงว่าที่ผมยิงไปเม็ดเดียวหลับคือเพื่อนเขาจริงเว้ยนี่ไงมันชุบกันเรียบร้อยครับมันขึ้นมาแล้ว เกียร์บอดไปก่อน ดีนะเราได้ปืนกลจากศพมาตอนนี้เขาชุบเพื่อนที่ ตายไปแล้วนะครับแต่ว่าเราปล้นของเขามาแล้ว ถามว่าเขาจะมีของไหมก็ไม่มีนะครับผมอาจจะเป็นตัวเปล่า งั้นเราฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนเผื่อเจอการ์ด โอ้โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ย การ์ดสักใบหนึ่งไปการ์ดแดง เฮ้ยโอ้โหโหลดนานอย่างนี้ซอสน้ำพริกอะไรวะราคา 68,000 สวยกระสุนที่เรามีอยู่อีก11 เม็ดครับผมยังไหวยังชิล แต่หมวกเราหมวกแก๊ปอยู่แล้วมันแตกอยู่แล้วคนดูช่วยอะไรไม่ได้อยู่แล้วเปิดประตูไป ลองดูหน่อย ด้านหลังเหมือนจะมาปะเนี่ย ชัดเลยอย่างนี้คือชัดเลย เจ็บเจ็บเจ็บ ผมว่ามันเยอะว่ะรอบๆผมนี่เต็มไปหมดเลยปะเนี่ย เอาไงกันดีวะเนี่ยตี้แรกยังไม่ทันเคลียร์เลยตี้สองมาแล้วอ่ะคนดู ด้านหน้าผม ด้านหน้าผมวิ่งมา3 2อันนี้ยังไม่มาวะ ไหนดูดิ เขาอยู่ตรงนี้เลยอ่ะ เฮ้ย1 เม็ด 2 เม็ดเปล่า โอ้ มันบอดเปล่าวะ มันคืออะไรกันแน่วะเนี่ย โอ้แต่เปิดประตูมาอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องดี เราเล่นไวเลยปะล่ะคนดูเติมเลือดให้เต็ม ยัดตีหน้าเลยกระสุนเราไม่รู้พอเปล่าแต่เราซัด ปึ้ม มาดิ ขออนุญาตนะ ยิงระเบิดไปปึ๊บ ตุ้มตุ้มตุ้ม สไลด์ฮึบปึ๊บสไลด์ฮึบปึ๊บ ตุ้มหลับหนึ่ง ไปต่อ เหมือนบอทเลย นุ่นอยู่ตรงข้ามครับ ตุ้ม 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 ตุ้มเอ้ยบอทเหรอวะ มันคือคนหรือบอทเนี่ยสรุป เหมือนจะเป็นบอทมากกว่าเป็นคนเลยอ่ะคนดู เฮ้ย มีคนยิงจากด้านหลังเรา ขออนุญาตไปใกล้ๆยิงบาซูก้าไป ตุ้มโอ้วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว ยิงบาซูก้าตุ้มตุ้มตุ้มอะไรไม่รู้ โดนหนึ่งทีสโมกปุ๊บ เมื่อกี้อยู่ตรงนั้นเปล่าวะ เขาอยู่ข้างหน้าเรานี่ครับเขาอยู่ในควัน ปึ๊บ1 เม็ดก็แตกปุ้ม ปุ้มเต็มหน้าหลับไปดิหลับไปดิ โอ้โหลูกซองเราโคตรเอาเรื่องเดี๋ยวนะทุกคนได้ยินเสียงผมพูดบ้างบอกว่าผมรู้สึกว่าเสียงปืนมันดังมากเลยยิงทีนี่คือแบบตุ้มแต่เขายังน็อกอยู่นะมีเพื่อนแน่นอนเพื่อนเขาต้องมาชุบเรา save ไว้ครับตอนนี้เราได้เกราะม่วงมามันค่อนข้างที่จะดีมากๆด้านหน้ามาแล้วปะเนี่ยเฮ้ยเราโอ้โหลืมเกือบใช้กระสุน ธรรมดาควันปิดหน้าไปก่อน ยิงบาซูก้าไปตุ้มตุ้มตุ้ม เขามีเปล่าวะ บาซูก้าปิดไปอีกด้านหน้า คือถ้าเกิดเขาไม่โผล่เลยทำไงเนี่ย นี่ไงอยู่ด้านหน้าเนี่ยชัวร์แล้วคนดูแต่เขายังไม่โผล่นี่ดิประเด็น โคตรมันโคตรนัวเสียงปืนนี่คือแบบเร้าใจสุดๆในความรู้สึกผมนะตอนยิงลูกซองอ่ะ โคตรดี ดูทรงแล้วเราคงต้องทำภารกิจอันยิ่งใหญ่วันครับ แล้วก็อุ้ม ขออนุญาตนะไม่มาย้ายศพ <laughs> ขอย้ายจุดศพละกันเอามาไว้ในห้องนี้ เปิดฟาร์มก่อน อุ้ยสีทองปะเนี่ยโอ้โหไม่มีเลยผมไม่รู้นะว่าเพื่อนเขาจะมาเปล่าแต่เสียงปืนลั่นมากงั้นผมก็เก็บศพไม่สนใจ เอาไปหมดทั้งกระเป๋าดูดิว่าของในกระเป๋ามีอะไรบ้างอู้ตะลิกใหญ่ครับคนดู โอ้ของเขียวของฟ้าธรรมดาทั่วไปเอาหมดอยู่แล้วเราได้หลีกมาก็ยังดีหมวกก็สภาพแตกไปแล้วแต่เป็นหมวกม่วง เอามาซ่อมหน่อยละกันอะ อะไรวะน่ะเสียงปืนอะไรวะน่ะทำไมมันดูเดือดจังอะคนดู ถ้าเราจำไม่ผิด เรายิงไว้ตัวหนึ่งโอ้โหผมซ่อมไปขึ้นมา 3% โอ้โหโคตรกากไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ได้ชุบกันนะครับตัวผู้หญิง ทำไมมันมีเซตฟ้าใส่วะงั้นเราเอาเซตฟ้าไปใส่ก่อนเผื่อจะช่วยเราได้อีกนิดนึงยานี้ดีอยู่ครับ ผ้าพันแผลก็ควรเฮ้ยเสียงอะไรอะ แล้วก็ข้างล่างมีอีกหนึ่งศพตรงนี้ปิดประตูก่อน เฮ้ย ยิงอะไรวะ อุ้ย คืออะไรอ่ะ ตายแล้วผมตายแน่มันมาชุบกันแน่เลย อันติ
该上了。
ใครมาบุ้มบุ้มบุ้ม ชุบกันอยู่เปล่าวะ ไม่นะ ก็ไม่ได้ชุบกลายเป็นกล่องแล้ว แล้วใครยิงอะไรมาวะอุ้ย skill หมด ใครยิงอะไรมาไม่รู้เมื่อกี้ขอไปเก็บปืนก่อนละกันผมหาเขาไม่เจอว่ะเขามาตอดผมแล้วเขาก็ไปอะไรวะ ตัวนี้มีปืนคา15กับไบซันยาแก้ปวดแบบดีเอากระสุนไบซันมาเยอะแล้วเอาไบซันไปเล่น อันนี้ที่ซ่อมเกราะแบบดีนิดนึงกระสุน855อีกกองหนึ่งอุ้ยมาแล้ว ลูกซองลูกพ่อไอหมอนี่มันตอดเก่งจังวะเหมือนมันจะมาหลายรอบแล้วนะกินยาแก้ปวดทีนึง ตรงนี้เลยปะเนี่ย ยิงบาซูก้าเข้าไป บุ้มบุ้มบุ้ม บุ้ม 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 โอ้ พี่ชายพี่ชาย ทำไมเขายืนนิ่งอย่างนั้นน่ะ ใช่คนหรือเปล่า ไม่รู้แหละคนหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้คือเราจะเจอแต่พวกนี้ก็ไม่ได้นะมันเหมือนบอทหมดเลยอะหรือว่าที่เราเล่นอยู่มันคือบอท <laughs> ก็ขออภัยคนดูด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มันจะยิงแต่บอท ก็มันเล่นแล้วมันเจอแต่แบบนี้จริงๆอะแต่ว่าตอนนี้เขายังเป็นศพอยู่นะเป็นศพแสดงว่ายังมีเพื่อน หลีก16หลีกเขาดีกว่าของเราแน่นอนต้องมีการสับหลีกกันเกิดขึ้นหลีกตัวหนึ่งก็ราคาดีอยู่นะ 20,000 โอ้ไม่ดีละ4ช่อง 20,000 กระเป๋า20ที่เราใส่อยู่คือ21ของเราดีกว่า scope เขาราคา 20,000 เอาครับที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรละคนดูตอนนี้ผมฟาร์มได้ทั้งหมด 600,000 แล้ว <laughs> ส่วนกระสุนที่ผมยังเหลืออยู่เนี่ยมีอยู่แค่7เม็ดสุดท้ายนะครับได้อยู่นะมั้ง นี่ก็อีกหนึ่งศพนี่ ปืนอะไรวะเนี่ยอุ้ยกิฟโอ้โหกิฟเอียงกิฟเทพซะด้วย แงะของแต่งไปเลยครับผมเอาหมดโอ้แต่ราคาปืนเพียวๆก็ 50,000 แล้ววะเนี่ยทำไมมันแพงจังวะเอาไปเล่น <laughs> ใส่ของแต่งกลับไปที่เดิมครับตอนนี้เรามี 710,000 แล้วว่ะคนดูแต่ว่า ยังเป็นศพอยู่เลยแสดงว่ายังไม่หมดปืนอะไรไม่รู้แต่ราคาดีมากแพงเอาเรื่องนี่ครับเหมือนจะเป็นตูตีเย่ท่าเช็คโคตรเท่ยังมีใครไหมน้อเสียวจัง สไลด์เช็คสไลด์เช็คโอเคไม่มี quest อะไรตานี้ผมไม่ได้ทำเลยนะเล่นใน high เนี่ยเดี๋ยวผมทำ quest สักหน่อยดีกว่า สไลด์ สไลด์ต่อ สไลด์ ถีบประตู เช็คสไลด์เปิดวิ่งเลยครับ เหลือเวลาในเกมเพียง8 นาทีเท่านั้น รับ quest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  อันนี้มันเป็น quest มงกุฎนะครับมันอาจจะมีของดีอย่างเช่นซีดีอยู่ในนี้ก็เป็นได้ไปครับผมเรายังไม่ได้รับ quest นี่หว่า ติงโอเครับ quest นี้ก็คือ quest ระเบิดประตูนะครับผมจังหวะที่เราเอา C4 ไปแปะประตูเนี่ย bot จะมาหาเราเพียบเลยแล้วเราต้องคุ้มกันไม่ให้ bot พวกนี้เนี่ยทำลายการเจาะประตูของเรานะครับ มึนอะไร นี่ครับอย่างเช่นแปะอย่างนี้เลยปึ๊ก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  นะครับแล้วมันก็จะมี bot มา รอไปแป๊บนึง bot เดี๋ยวก็มานี่ไง3ตัว อย่าให้ bot พวกนี้มันทำลายการเจาะประตูของเราได้นี่ฮะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วเสียงปืนด้านหลังคืออะไรวะกินยาแก้ปวดก่อนเลยครับ1 นาทีครับผมเวลาในเกมเหลือ7 นาทีเวลาในการกดออกของพื้นที่นี้ใช้เวลาประมาณ3 นาทีได้อยู่ อย่าให้บอทมา ทำลายแผนการการเจาะประตู ยิงให้หมดกระสุนมีเป็น300 เม็ดสบายชิล ไม่มีบอทแก๊สลงแก๊สโอ้มาแล้ว นั่นแหละไอ้บอทตัวนี้มันให้ของดีอยู่นะไอ้ที่กล่องแบบเนี้ย บางทีมันก็ให้ของทองของแดงนะครับไม่รู้เคยเจอของแดงหรือเปล่าแต่ของทองเคยเจอแน่ๆ เฮ้ยบอทพี่ชาย อย่า10 วิสุดท้าย โอ้มเรียบร้อยครับระเบิด เสร็จโอ้โหไอ้บอท ถ้ามีเวลาผมก็อยากนั่ง search ไอ้บอทพวกนี้ให้หมดนะฮะ
干得好，小队，
โอเคเราทำ quest ก่อน
你们已经完成了行动目标。
เผื่อได้ของดีๆ โชว์เข้าไปหนึ่งทีไปการ์ดจอ อะไรพวกนี้มีไหม ซีดีก็ได้อันนี้อะไร3 5เอ้ยไม่ใช่ C โอเคโอ้โหของม่วงมีอีกไหม ของแดงไปโอ้ฟ้าไม่มีเลยหรอไม่โชว์คนดูหน่อยหรอว่าแบบโอ้ม่วง <laughs> เศร้าอ่ะไม่มีเลยคนดูของแดงนี่ไงครับเฮ้ยโอ้โหม่วง อันนี้ก็ได้อยู่โหลดนานๆทีไรละใจคอไม่ดี หมดแล้วปะเนี่ยกล่องอาวุธกล่องสุดท้ายครับ ของม่วง 2,000 อุ้ยท้าย 70,000 สวยจ้าเท่านี้เองโหรอตั้งนานในห้องนี้ไม่มีของแดงไม่เป็นไรครับผมแล้วก็เอาปืนลูกซองเราทิ้งเลยแล้วกันนะครับคนดูมาที่ศพตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะของดีอยู่เอา AK 20,000 อันนี้ 90,000 เอาอันนี้กลับแล้วก็แงะของแต่งปืนเรานะครับผมแงะดอทของเราแพง 20,000 ประมาณนี้แล้วกันอุ้ย ได้ปืนมาเล่นว่ะคนดูคา15มันแต่งกันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยส่วนตรงนี้เราก็มากดนะครับผมเหมือนเดิมใช้เวลาออก3 นาทีไปครับ let's go จึ๊บจึ๊บ แล้วมันยังไม่หมดเนี่ยคนอ่ะ
注意，有人启动了大坝工业电梯，
ตายอายศตายแน่
现在你能从大坝内部的电梯口撤离了。
อย่าเพิ่งใจเสียครับคนดูใครจะไปยอมตายง่ายๆถูกไหมยกเว้นจะโดนดักตัดขา เปิดวิ่งเลยเราอะ วิ่งไวเท่ากับเขายิงไม่ทันชัวร์ 100% ใช่ไหม <laughs> คงไม่มีใครนะเหลือเวลาแค่นิดเดียวเองนะไปออกกันเถอะอุ้ยโหกล่องข้างบนหน้าฟาร์มครับฟาร์มก่อน นี่แน่โอ้ไม่เจออะไรดีเลย เฮ้ยขึ้น โอเค bot ฟาร์มต่อ อุ้ยอะไรอะโอ้โหโดรน 30,000 กว่า ไม่เอาอะขี้เกียจมานั่งคัด แล้วก็ตรงนี้ยังมีอยู่ กล่องอะไรไม่รู้ฟาร์ม จะหมดเวลาแล้วอะแต่ยังติดฟาร์มอะคนดู <laughs> ไม่เอาละไม่มีอะไรดีเลย smoke ก่อนหนึ่งทีเบิ่มไม่น่ามีใครแล้วเปล่าวะ ไอเสียงปืนที่มันอยู่กับเรามันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะโอ้ bot ยังอยู่เต็มไปหมดเลยคนดู1 นาที 15 วิชิลเปล่าวะแบบนี้ เฮ้ย เสียงอะไรวะ อันแน่ กลายเป็นกอง
接应还有30秒到达，不要松懈。
30 วิครับมันมีใครมาหาเราไม่รู้ปืน 25,000 โอ้โห ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลย20 วิว่ะ15 14 13 <laughs> ทิ้งมันไปเถอะ ในกระเป๋าเขาผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างอ่ะมัน
还有10秒，
search แบบกระเป๋าเลยไม่ได้อ่ะคนดู
准备撤出。
bot หรือเปล่าวะเหมือนผมจะเจอ bot ทั้ง map เลยตานี้ <laughs> ดูไม่ออกว่ะคนดูเอาเป็นว่าก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับผม
确认方位，欢迎回。
ลูกซองเอามาฟาร์มได้ครับและตานี้ผมทำมูลค่าออกไปได้ 920,000 เนี่ยครับผมยิงไปทั้งหมด6ตัว7ตัวบอกไม่ได้ว่ามันเป็นคนทั้งหมดอ่ะเพราะผมรู้สึกแปลกๆอยู่เลยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย